กราบเรียนท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่น ท่านพาณิชย์จังหวัดขอนแก่น แขกผู้มีเกียรติ และสื่อมวลชนทุกท่านครับ ขอต้อนรับท่านเข้าสู่งานแถลงข่าว มหกรรมผ้าทออีสานสู่สากล ประจำปี 2564 Thailand ESAAN Fabric Expo
วันนี้ที่เราแถลงข่าววันนี้นะครับ ก็เพื่อ เราติดซบเซาจากเรื่องโควิดมานานแล้วนะครับ พอโควิดซาทางจังหวัดนะครับ ทางศูนย์ ควบคุมโรคติดต่อจังหวัดก็อนุญาต ให้ทางพาณิชย์จังหวัดเนี่ยนะครับ ได้มีการจัดงานเขาเรียกว่าผ้าทออีสานสู่สากล ซึ่งจะเป็น ผลดีต่อจังหวัดขอนแก่นนั่นก็คือเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจให้แก่จังหวัดขอนแก่น พ่อแม่พี่น้องประชาชนซึ่ง มีอาชีพทอผ้าขายหรือว่าร้านที่ทางพาณิชย์เขาเลือกมาแล้ว 250 ร้านเนี่ย ได้มาจับจ่ายใช้สอยเศรษฐกิจก็จะได้พรั่งพรูนอกเหนือจากนั้นแล้วนะครับ ก็ได้มาพักผ่อนหย่อนใจซึ่งทางพาณิชย์จังหวัดเนี่ยได้จัด ศิลปินได้จัดนักร้องได้จัดนางแบบมาให้พวกเราได้ดูกันก็เชิญชวนนะครับตั้งแต่ 10 โมงเช้าถึง 3 ทุ่มนะครับทำการจะมา หาซื้อจับจ่ายซื้อผ้าไหมก็เชิญชวนนะครับทุกท่านครับ
ครับในส่วนของ ผู้ประกอบการที่จะมาออกร้านเนี่ยนะครับ เราได้มีการแต่งตั้งคณะกรรมการในการคัดเลือกคัดสรรผู้ประกอบการจากทั้ง 20 จังหวัดนะครับ ก็จะมีกลุ่มจังหวัดที่มีผู้ประกอบการผ้าทอ เราก็จะมีผ้าไหมลายต่างๆ มีการตัดเย็บโดย ช่างฝีมือนะครับ แล้วเราก็จะได้เชิญชวน ผู้ประกอบการที่เป็นผู้ส่งออกนะครับ มาช่วยกัน ให้คำแนะนำให้ในการออกแบบลายผ้า แล้วก็มีการออเดอร์ ส่งเพื่อตามคอนเซปต์ของงานก็คือผ้าทออีสานสู่สากล